นุ่น สินิทาพบเนื้องอกมดลูกรอบ3โสดไม่มีแฟนบั้นปลายชีวิตมองบ้านพักคนชรา นุ่น สินิทาพบเนื้องอกมดลูกรอบที่3เผยวิธีรับมือรั่นโสดมา10ปีไม่มีแฟนสแกนเข้มบั้นปลายชีวิตมองบ้านพักคนชราแชร์เคล็ดลับอยู่กับตัวเองให้มีความสุข นุ่น สินิทานางเอกดังยุค 90 วันนี้มาเปิดใจครั้งแรกถึงเรื่องราวสุดช็อกหลังเนื้องอกที่มดลูกกลับมาเป็นครั้งที่3พร้อมเผยประสบการณ์เล่นติ๊กต็อกจนทัวร์มาลงแล้วรวมทั้งไขข้อสงสัยทำไมสวยขนาดนี้ต้องโสดนานถึง10ปีโสดจริงหรือไม่ผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ช่องวัน 31 ที่มีเป็กกี้ศรีธัญญาและตั๊กแตนชลดาเป็นพิธีกรดำเนินรายการ ทราบมาว่าเนื้องอกมันกลับมาจู่โจมอีกแล้ว หลังทำให้มันยุบได้ก็ฉลองละเริงไปดีใจ อุ๊ยตายแล้ว ยุบแล้ว เราก็กินกินระมัดระวังนะ แต่ออกไปกินข้างนอกบ้านซะเป็นส่วนมาก ไม่ค่อยได้ทำอาหารทานเอง มีวันที่คุมอาหารเองน้อยลง ทานนอกบ้านเยอะ อะไรที่อยากกินไม่เคยกิน แล้วไม่ได้กินมานานก็กินเต็มที่ไปเลย คือกินมากเกินไปนั่นเอง หิวโหย ตอนแรกที่รักษาตัวจนหาย หายไปนานกี่ปี จริงๆรักษาตัวประมาณ6เดือน เนื้องอกยุบก็ไปตรวจมันยุบลง หลังจากดีใจประมาณช่วงก่อนปีใหม่เราก็ฉลองเริ่มกินแต่สิ่งที่ชอบเป็นความทรงจำในวัยเด็กขนมโดนัท ชิฟฟ่อน เค้ก ชอบกินเบเกอรี่ กินแป้ง ขาวเยอะ อะไรที่อดมานานก็กินหมดทุกอย่าง วิปครีมเอยเนยเอาหมด ทานเยอะแค่ไหน โดนัทประมาณ6ชิ้นต่อ1ครั้ง กินแบบจุกๆ 6ชิ้นทีเดียว 6ชิ้น1กล่องกินคนเดียวไม่แบ่งใคร เหมือนฉลองไม่ได้กินมาหลายปี พอกินก็กิน6ชิ้นทีเดียว ทำแบบนี้ติดต่อกัน3เดือนอาทิตย์ละ1ครั้ง พอกินโดนัท6ชิ้นเสร็จอยากกินอีกแล้ว ไปว่อนหาของกินที่ชอบ แซบไม่แซบ ชาติไหนก็แล้วแต่ ประดังประเดกินกิน ตอนแรกที่เจอเนื้องอกตัดสินใจจัดการยังไง ครั้งแรกตอนอายุ 30 หมอบอกว่ามีเทคโนโลยีใหม่ส่องกล้อง คุณหมอแนะนำว่าลองผ่าตัดไหม เราก็คิดว่าดีนะ ผ่าแล้วจะได้จบๆไป จะได้ไม่เป็นอีก พอผ่าเสร็จปุ๊บตื่นมาปวดท้อง เพราะใครผ่าตัดมดลูกจะรู้ว่าเอาเท้าลงพื้นปวดขึ้นมามาก กว่าจะเดินได้ก็กระย่องกระแย่งประมาณ2อาทิตย์ เจ็บแล้วจบโอเค เราก็คิดว่ามันหาย แต่ปรากฏว่าผ่านไป2ปี วิถีชีวิตเป็นแบบเดิมกินไส้กรอกกินของที่มันมาจากอุตสาหกรรมทั้งหมด ของที่ชอบ ของที่ใช่ กินง่ายกินเร็วไม่ต้องอุ่น ฉีกกินเลยก็ได้ ทำหมดกินเสร็จปุ๊บ เอ๊ะ ทำไมไปตรวจ2ปีผ่านไป เราต้องหายสิ ปรากฏว่ากลับมา2เม็ด มันย้ายที่ด้วย ตอนแรกมันอยู่ในช่องท้อง อยู่ด้านนอกของมดลูก ไปเบียดกับตับ พอ2ปีกลับมาคราวนี้อยู่ในกล้ามเนื้อของมดลูกเลย มันไปงอกใหม่ในจุดอื่น เพราะพฤติกรรมการกินเรายังเหมือนเดิม เราใช้ชีวิตแบบเดิม คุณหมอแนะนำว่าเป็นฮอร์โมนไปกระตุ้นทำให้เกิดเนื้องอกได้ ก็คิดว่าฮอร์โมนส่วนหนึ่ง แต่ไอสิ่งที่เรากินเข้าไปมันไปสะสมระยะเวลา 10-20 ปีที่เราใช้พฤติกรรมแบบเดิมๆ มันก็ส่งผลต่อส่วนต่างๆในร่างกายของเรา ของพี่แจ็คพอตมาออกที่มดลูก รอบแรกตัดสินใจผ่า รอบ2ตัดสินใจยังไง ไม่ผ่าเก็บไว้ดูเล่นก่อน ครั้งที่2พอป่วยเกือบเป็นมะเร็งได้ค้นพบว่าทำการลดน้ำหนักรูปแบบหนึ่งด้วยการดื่มน้ำเปล่าเท่านั้น มันช่วยให้ตัวเนื้องอกฝ่อลงไปได้ มันไม่ได้หายไปนะ มันหดเล็กลง 1 คอร์สต้องกี่วัน สำหรับพี่ให้เห็นประสิทธิภาพประสิทธิผลในเรื่องของเซลล์ต้อง 3 วัน ทำ 3 วันแล้วไม่ควรทำมากเกิน 3-5 วัน แค่นี้ควรจบแล้ว บางคนเดี๋ยวนี้มาราธอนทำมากกว่า 10 วัน อันนั้นก็จะมากเกินไป และส่งผลเสียแก่ร่างกาย อันนั้นไม่เห็นด้วย ต้องทำ 3 วันแล้วผสมเกลือที่บริสุทธิ์ไปด้วย หลังจากตัดสินใจครั้งที่2เจอเนื้องอกไม่ผ่ามันหาย ห้ามใช้คำว่าหาย ใช้คำว่าฝ่อและเล็กลง พอมันฝ่อและเล็กลง อย่างที่บอกพฤติกรรมการเอาของเข้าปากเรา มันก็ยุบหนอพองหนอ มันก็โตขึ้นมาอีกรอบนึง เนื้องอกไม่มีใครสรุปได้ว่าทำไมถึงเกิดขึ้น แต่เขาเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ในร่างกายเอง ที่เขาเรียกว่ามันจะกลายพันธุ์ แต่จะไม่กลายพันธุ์จนกลายเป็นเซลล์ร้าย แค่มีการเปลี่ยนแปลงสามารถโตได้ด้วยตัวเอง มีการใช้พลังงานของเขาเอง มีการใช้อาณาจักรสร้าง คิงดอมของเขาเอง แต่ไม่ถึงกับเป็นมะเร็ง เขาจะเปลี่ยนไปเป็นกลายพันธุ์มันอยู่ที่ความเครียด การทานน้ำตาล ปัจจัยแวดล้อมต่างๆ ที่จะแปลงออกเป็นเซลล์ร้าย แต่นี่ยังไม่ถึงเนื้องอกอาจจะเป็นเซลล์ที่กลายพันธุ์แล้วสามารถโตมาได้เอง มีการดึงพลังงานมาใช้เอง เหมือนเขาสร้างบ้านของเขาเองได้ รอบที่3ที่กลับมาเป็นครั้งนี้บ่งบอกยังไง อาการแรกคือเจ็บปีกมดลูกเวลาไข่ตก ใครอยากมีลูกจะรู้สึกเจ็บและหน่วงในวันที่ไข่สุก จะรู้สึกปวดตึงธรรมดา แต่ของพี่มันเจ็บและร้าวลงไป เจ็บแบบจี๊ดๆ ไม่ได้อยู่แค่1วัน ถ้าไข่ตกจะมีระยะเวลา1วัน ปวดตึงนิดหน่อย แต่ถ้ามากกว่านั้น 2-3 วันไม่หายยังเจ็บจี๊ดอยู่ แสดงว่าอาการของคุณมีความเสี่ยงที่จะเป็นซีสต์ถุงน้ำที่รังไข่ ให้ไปหาคุณหมอเลย พุ่งตรงดิ่งไปเลย แล้วแจ้งบาปตัวเองเลยว่าหนูคิดว่าเป็นซีสต์ถุงน้ำที่รังไข่ค่ะ แกก็ทำหน้าแบบรู้ได้ยังไง แต่พอไปอัลตราซาวด์ปุ๊บ มันแตกแล้ว มีร่องรอยอยู่นะว่าแตกแล้ว แต่ที่รู้มา กลับมาแน่นอนคือเนื้องอก2ตุ่มนี่แหละ กลับมาในขนาดที่ใหญ่ขึ้น ก็บอกว่าหนูกินเละเทะ ตอนมันแตกส่งผลอะไร ปวดตึงเจ็บมา5วัน ธรรมดารังไข่สุกปุ๊บ เขาเดินทางมาอยู่ตรงมดลูก จะมีอาการแค่ปวดตึงๆด้านซ้ายและด้านขวาสลับกันอย่างละเดือน แต่ถ้าเกิดว่าเรามีอาการปวดจี๊ดลงไป อันนี้เริ่มมี ต้องไปหาคุณหมอ ถ้าต้องหาให้เจอต้องไปวันที่เราปวดเลย ซึ่งภาพวันนี้คือเนื้องอกของดิฉันเอง อันนึงคือ7เซน อีกอันนึงคือ4 คุณหมอก็เสนอว่าตัดเลยไหม เราก็ยังดื้อ เพ่งอยู่ว่าอย่าพึ่งดีกว่า หนูยังอยากเก็บไว้ดูเล่น 2ก้อนนี้จะ2ปีที่แล้วที่เจอที่ผ่ายุบแล้วก็มาใหม่ ทำไมมั่นใจว่าจะกลับไป Water Fasting อีก เพราะมันช่วยให้ตัวเนื้องอกมันฝ่อได้แล้วมีอัลตราซาวด์ยืนยันผลมา การปฏิบัติตัวการกินของเรานี่แหละค่ะ ที่จะทำให้เราแข็งแรงหรือเจ็บป่วย มันอยู่ที่ตัวเราเอง รอบ2ก็ตั้งใจมาก แต่รอบ3ผีเข้าผีออก เหมือนได้เวลาทำ Water Flushing ทำดีมา4เดือน อาการเจ็บที่รังไข่ที่เป็น 5-6 วันหาย รอบเดือนประจำมาเป็นปกติ ทุกอย่างดีขึ้นหมด แต่ก็มีอาการมีชีวิตที่ทำงานที่ขลุกขลัก บางทีไม่สะดวกไม่ถนัด ก็ขอเวลาตั้งใจจริงๆอีกสักที แล้วจะไปตรวจกับคุณหมอว่ามันจะยุบลงไหม ปีครึ่งที่กินสนุกสนาน คือการกินข้าวนอกบ้าน2วัน 3มื้อ แล้วอีก5วันคุมอาหาร แต่ก็กิน3มื้อ5วัน ก็กินข้าวปกติกินเนื้อบ้าง ไม่กินบ้าง กินหลายๆอย่าง จำไม่ได้ แต่บางทีเป็นอาหารที่ซื้อมากินด้วย2วันที่เหลือกินอะไรที่ปล่อยจอย ก๋วยเตี๋ยวส้มตำ อาหารจีนที่ผัดใส่น้ำมันหอย ผัดไฟแดง ใส่น้ำมันหอยใส่ทุกอย่างบุฟเฟ่ด้วย อร่อยตรงไหนก็ไปกินหมด แล้วกินเยอะมาก กินเท่ากับผู้ชายตัวโตๆคนหนึ่ง สเต็กก็กิน 350 กรัม ไม่พอก็ไปซัดมันบดอีก กินขนมปัง ผักไม่กิน ตกเย็นก็กินอีกผัดซีอิ๊วราดหน้า บางทีก็ข้าวกะเพรา ให้คุ้มกับ5วันที่อั้นมา ทำไมไม่ตัดสินใจตัดมดลูกทิ้ง การตัดถ้ามันใหญ่ขนาด10กว่าเซนขึ้นไปพี่ยินดี แต่ยังเจ็บอยู่พี่ก็ถอย ยังขอเถียงว่าขอรักษาแบบนี้ไปก่อน ขอทำระบบ ออโต้เพจีไปก่อน ซึ่งระบบออโต้เพจีมันได้รางวัลโนเบลไพรมา ก็เชื่อว่าอย่างน้อยรางวัลโนเบลไพรซ์น่าจะส่งผลดี ในเมื่อเราทดลอง1ครั้งกับตัวเองแล้วมันดี ดังนั้นการกลับไปทำครั้งที่2มันก็น่าจะดี ทำไมชะล่าใจกินทุกอย่างใน2วันไม่กลัวมันกลับมาอีกหรอ จริงๆไม่ได้คิดว่ากลัวกลับมาหรือไม่กลับมา คิดว่ายังไงมันก็อยู่กับพี่ตลอดไปอยู่แล้วเนื้องอก แต่ทำยังไงที่จะ maintain ให้อยู่ในขนาดที่เราควบคุมได้มากกว่า เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการดูแลตัวเองรอบนี้ออกมาเปิดเผยเป็นเนื้องอกรอบ อีกรอบ ไม่กลัวเสียฐานแฟนคลับที่ติดตามเราอยู่หรอ ไม่นะ การทดลองเราทดลองกับตัวเองแล้วว่าเกิดผลจริง แต่สิ่งใดสิ่งหนึ่งก็แล้วแต่มันไม่มียาเม็ดเดียวแล้วบอกว่าจะหายจะดีไปตลอด มันเกิดจากพฤติกรรมการกินของเราเองนี่แหละที่มันสร้างสุขภาพดีหรือไม่ดีขึ้นมา ซึ่งมันก็ให้เห็นทั้งคู่ พอกินเละเทะกินไม่ดีกินมั่วซั่วขึ้นมา ก็กลับเป็นเรื่อง ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ฉะนั้นการที่จะรักษาพฤติกรรมการกินให้คงอยู่ต่อไปคือการ maintain สุขภาพของเราให้มีความยั่งยืน การทำ water fasting ครั้งนี้ก็ต้องนับเพราะทำบ่อยมาก เป็นครั้งที่6หรือ7จริงๆ มีกติกาว่าคนเจ็บป่วย ปีหนึ่งทำได้6เดือนต่อเนื่อง ถ้าเป็นเนื้องอกแบบพี่นะ เดือนหนึ่งทำ3วัน แต่สำหรับคนเป็นเนื้องอกที่มดลูกเท่านั้นนะ ให้ทำตรงรอบประจำเดือน มันก็เลยยุ่งยาก แล้วรอบประจำเดือนไม่เคยคุยกับเราสักทีว่าจะมาเมื่อไหร่ พอตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แล้วงานเราค่อนข้างยุ่ง บางที4เดือนทำได้ หลังจากนั้นไม่ได้แล้วก็ยุ่งมาก แต่คนต้องการ Reverse and Reset อย่างภาวะดื้ออินซูลิน ภาวะเบาหวานประเภทที่2 อันนี้สามารถทำได้โดยไม่ต้องรั้งรอ แต่ต้องคุยกับคุณหมอก่อนนะ ถ้าใครรับยาอยู่ว่าอยากทำ Water Fasting ให้คุณหมอช่วยคุมยาแนะนำหน่อยว่าควรทานยาแบบไหน เพราะการทำมันคือการเล่นกับเคมีและระดับน้ำตาลในเลือด ควรเรียนรู้และศึกษาก่อน คนปกติไม่ได้ป่วยไข้อะไร การทำ Water Fasting ทำได้ไหม คนปกติปีหนึ่งทำครั้งเดียวหรือปีหนึ่ง2ครั้ง มากสุดพอแล้ว ไม่ควรทำมากเกินไปกว่านี้ และไม่ควรทำเกิน3วันพอแล้ว แต่ถ้ามีแค่รอบประจำเดือนไม่ตรง อยากมีบุตร อยากทำรอบเดือนให้ตรง อันนี้คือการ reset reverse ฮอร์โมน หลังจาก reset ตัวเองมา 4-6 ครั้ง จากรอบที่3 ตอนนี้ได้ผลยังไงบ้าง รอบประจำเดือนตัวตรงสม่ำเสมอ ระบบเผาผลาญในร่างกายสามารถควบคุมได้ดี กินเละเทะยังไงก็ไม่อ้วน แต่ขอร้องผู้หญิงทุกคนอย่าเอาไปใช้ในการลดน้ำหนัก เพราะมันไม่เกิดผลหรอก มันแค่รูดน้ำหนักแค่ 3 กิโล ภายในเวลา 3 วัน ไม่ได้เสียอะไรมากไปกว่านั้น แต่ที่มันดีคือการ Reverse and Reset เรื่องระบบเผาผลาญในร่างกาย ระบบเราจะดีขึ้น ฮอร์โมนจากผิดๆเพี้ยนๆไป มันก็จะดีขึ้น อันนี้เป็นผลที่ได้รับตรงๆ ต้องเรียกว่านักวิทยาศาสตร์ เป็นสายทดลอง เอาตัวเองเป็นหนูทดลองกับเรื่องต่างๆ และเรื่องการกินทดลองเรื่องอะไรบ้าง เรื่องการทานวิปครีม เพราะตอนนี้เราชอบเครื่องดื่มกันเนาะ ทุกคนมีเครื่องดื่มดีต่อใจ วันละแก้ว2แก้ว บางคนบอกว่าห้ามกินวิปครีม แต่ไปกินครีมที่ทำจากพืช พี่ก็ลองทั้ง2อย่างนี่แหละ แต่เลือกลองวิปครีมก่อน ทานวิปครีม1ลิตรต่อ1เดือน เท่ากับ2เดือนกินต่อเนื่อง ที่เห็นเลยคือน้ำหนักขึ้นมาเลย3กิโล ยกตัวอย่างเช้ากาแฟดำ เราใส่วิปครีมลงไปโดยไม่ใส่น้ำตาล แค่นี้2เดือนน้ำหนักก็ขึ้นมา3กิโล ไม่กลัวหรอ เพราะเราเป็นหนูทดลอง เนื้องอกจะใหญ่กว่าเดิม พี่คิดว่าเรากำลังทดลองกับอะไรอยู่ และเราต้องรู้ว่าเรา control กับอะไร ฉะนั้นเราต้องระมัดระวัง การหวาดกลัวกลัวได้ ระวังได้ แต่ถ้าเรารู้จุดแก้ไข รู้วิธีแก้ไขมันคืออะไร คือการทานของเราเอง ฉะนั้นมันก็ควรระมัดระวังเรื่องนี้ แต่อยากเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนรู้ว่าการทานอะไรซ้ำๆเดิมๆบ่อยๆ แล้วเป็นอุตสาหกรรมมากเกินไปไม่ดี ไม่ได้หมายความว่าทานไม่ได้ แต่ควรเว้นระยะห่างให้พอเหมาะพอควร ถ้ารู้ว่าเราป่วยไม่สบายอยากกินจังเลย เว้นระยะให้ห่างไปนิดนึง ของอุตสาหกรรมคืออะไรที่ไม่บูดไม่เน่าใน7วันอยู่ในตู้เย็น ออกข้างนอกได้ ตั้งไว้ข้างนอกได้ ไม่มีราขึ้นไม่เสียภายใน7วัน อยู่ในตู้เย็นปิดฝาสนิทแล้วสามารถกินต่อได้ จนหมดใน1เดือน ถ้าทำเองได้ก็จะดี อาหารยำไทยบ้านเรา ถ้าไม่ใส่ไส้กรอกหรือหมูยอก็ยังทานได้อยู่ ส้มตำก็ไม่เข้า นอกจากใส่น้ำเชื่อม น้ำหวาน น้ำปลาร้าสูงเกินไป ถ้ารสพวกนี้ก็ถือว่าเป็นอาหารที่ดีอยู่ อาหารอีสานถือว่าเป็นอาหารที่ดีมากๆอยู่ อาหารท้องถิ่นทั่วไป แกงอ่อม แกงเลียง อาหารบ้านเรากินได้หมด ไม่เป็น processed food มาก ความรู้แน่นมาก ตอนนี้เป็น TikToker ด้วย เกิดอะไรขึ้น ทัวร์ลง นอกจากกินอาหารแล้วยังดูแลตัวเองเรื่องอื่น ก็บอกทุกคนว่าสระผมเดือนละครั้ง ทุกคนก็อีสกปรกจังเลย ทำไมไม่สระผม จริงๆคือไม่ใช้แชมพูสระผม แต่ใช้น้ำเปล่าล้างทุกวัน เข้าใจทฤษฎีกระดาษซับมันกันเนอะ ยิ่งซับหน้าเอาความมันออกน้ำมันในรูขุมขนก็ยิ่งเพิ่มขึ้น เส้นผมและหนังศีรษะก็เหมือนกัน เมื่อคุณสระชะล้างเอาไขมันออกทั้งหมด มันเกิดความแห้ง แห้งแล้วไขมันก็ต้องรีบมาทดแทนทันที ยิ่งสระยิ่งมัน สังเกตไหมว่าทำไมสระผมแล้ว2วันมีกลิ่น ตุยตุยตุตุ มันด้วย เยิ้มด้วย มันมีกลิ่นเน่าออกมา ถ้าเราสระด้วยน้ำเปล่า มันก็จะลดความมันตรงนี้ มันจะค่อยๆหายไป แล้วถามว่าใช้อะไรทดแทนได้บ้าง ใช้เบกกิ้งโซดาละลายน้ำก็จะช่วยได้ เบกกิ้งโซดาครอบจักรวาล สามารถผสมน้ำแล้วก็ล้าง แต่จะบอกว่าถ้าทำสีผมก็จะไม่สามารถทำทฤษฎีนี้ได้ สีผมที่ทำไว้จะหลุดเลย ถ้าคนไม่ได้ย้อมผม ถ้าอยากดีท็อกเส้นผมและหนังศีรษะ แนะนำเบกกิ้งโซดา 1 ช้อนโต๊ะ น้ำ 1 กระมัง สระเอามือถูๆ แล้วเวลาถูต้องถูนวดที่หนังศีรษะนะ ชำระล้างอันนี้ก็ใช้ได้ ตอนนี้โสดไหม ยังเหมือนเดิมค่ะ พี่ทำงานยุ่งมากไม่ค่อยมีเวลา แต่ก็บินเข้ามานะ แล้วก็บินออกไป บินออกไปเอง จริงๆแล้วพี่มีเซนส์อย่างหนึ่ง ถ้าใครเข้ามาแล้วมีกลิ่นอายจะสร้างปัญหาให้ตัวเรา เราจะสอบสัมภาษณ์ก่อน หลอกถามความคิดเห็นทั่วไปของเขา รับฟังว่าเขาพูดอะไรแล้ววิเคราะห์แยกแยะ คนนี้น่าจะสร้างปัญหาให้เราเนอะ ก็ประตูอยู่ทางนั้นค่ะ เชิญออก สแกนเขายังไง คนไม่มีความสุขในชีวิต แล้วเขาหาสิ่งชดเชยบางอย่างอยู่ แล้วเขามองว่าเราคือสิ่งชดเชย จะทำให้เขามีความสุขในชีวิตของเขา เขากำลังย่ำอยู่ในจิตใจของเราเองอยู่ เขาหาเหมือนดอกไม้ดอกหนึ่ง แล้วเราเป็นดอกไม้ดอกนั้น เดี๋ยวเธอมาแล้วต้องสร้างความสุขให้ฉันแน่ เขามีความทุกข์อยู่ในใจ นั่นแหละคือการได้กลิ่นไม่มีความสุขของเขา พอได้กลิ่นนี้ปุ๊บก็จะรู้สึกเอาละ งั้นแปลว่าเราไม่ใช่ มองออกได้ยังไงว่าเขาประมาณนี้ ลักษณะการพูดของเขา เขาต้องมีเรื่องเล่าว่าเขามีความขมขื่นอะไรบ้าง คัดกรองพอเคยโดนมาหรือเปล่า ไม่เคย แต่หลังจากที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง พี่ก็รู้ว่าความสุขที่มาจากตัวเราเอง มันอยู่ตรงไหน เวลาเรารู้ว่าความสุขที่มาจากตัวเรา เหมือนเรามีรากแข็งแรง เราจะสามารถโฟกัสคนได้ว่าไอคนนี้ไม่มีความสุข โสดมานานกำแพงสูงหรือไม่ ไม่สูงเลย ก่อไว้เตี้ยๆเรี่ยๆ ตรงตะตุ่ม แต่การสแกนเลเซอร์ของเรามีผลต่อการใช้ชีวิตของเรา เราจะมีความสุขในชีวิตหรือไม่นะ คนที่ดีดออกเป็นสายฝอ ใช่ รู้สึกอันตรายมาก พอพูดแบบนี้จะรู้สึกว่าเขาจะมีแอเรียที่เราไม่ควรเข้าใกล้ ถ้าคนเข้ามาต้องสดใสมาเลย ไม่ถึงขนาดนั้น มองว่าคนเรามันจะแสดงออกถ้ามีสุขภาพจิตดี เขาจะมีความสุขด้วยตัวเอง วิธีการใช้ชีวิตหรือวิธีการพูด วิธีมองโลก บอกเองว่าเขามีความสุข เราอย่าหน้ามืดตามัว รีบว่าชาตินี้ฉันจะหาแฟนไม่ได้ หาสามีไม่ได้เป็นจุดบอดในชีวิต ไม่ใช่ ไม่ต้องรีบ ดูแล้วคนนี้เขาเข้ากับเราได้ มีทัศนคติที่ดี นำพาชีวิตเราไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นได้ แบบไหนถึงจะชนะใจ เราต้องการคนมองโลกในแง่ดี ซึ่งหาได้ยากนะ เวลาคนมองโลกในแง่ดีจะแสดงออกด้วยคำพูด พอฟังแล้วคนนี้คิดดีเนอะ แค่นี้เอง แต่ไม่มีว่ะ ไม่ได้ปิด ก็สแกนเรื่อยๆ แต่ไม่มีคนให้สแกน น่ากลัวจะขายไม่ออกแล้ว คิดว่าจะโสดตลอดไป ที่ปักหมุดจริงๆ คือฉันต้องสุขภาพแข็งแรงดูแลตัวเองได้ ไม่เป็นภาระของหมอ ไม่ป่วยติดเตียง ให้ลองเทอม ถ้าเราไม่มีคู่ครอง ไม่ได้แต่งงาน ไม่มีบุตร บุตรคงหาไม่ได้แล้วล่ะ ตอนนี้ พี่จัดเตรียมทุกอย่างไว้พร้อม เวลาแก่แล้ว จะได้มีที่พัก ที่พักผ่อนหย่อนใจ โลกแมป ถ้าไม่มีคนดูแล ไม่มีผัว ไม่มีลูก ไม่มีแฟน ดูบ้านพักคนชราที่ดี เขาดูแลเอาใจใส่ มีระบบมาตรการที่ปลอดภัย ที่สำคัญคือดูร่างเราเอง เราควรแก่แบบไม่ต้องนอนติดเตียง ไม่ต้องเจาะคอ ไม่ต้องใส่ท่อ ดูแลตับไต ดูแลอวัยวะ ปอด ตับไต ม้ามทุกอย่าง ดูแลการกินทุกอย่าง แลนด์มาร์คก็คือดูที่อากาศดีกว่ากรุงเทพ แต่ยังมองไม่เห็นเลยว่าที่ไหนอากาศดี อยากได้ที่อากาศบริสุทธิ์ขึ้นไปเหนือกรุงเทพนิดนึง ไม่ไกลไม่ไกลโรงพยาบาลที่กรุงเทพดี ขับรถมาแป๊บเดียวก็ถึง เรามองอย่างนั้น แชร์เคล็ดลับทำยังไงอยู่กับตัวเองให้มีความสุขโดยไม่หมกมุ่นเรื่องความรัก อย่าโฟกัสที่เขาทำให้เรามีความสุข ควรโฟกัสที่เรามีความสุขได้ด้วยตัวเอง สามารถเจริญเติบโตเบ่งบานได้ด้วยตัวเอง ถ้าภายในเรามีความสุข บางคนข้างนอกมาเติมให้เราไม่ได้หรอก เราต้องสร้างความสุขให้ตัวเอง บางอย่างก็ต้องยอมรับว่าบางสิ่งอาจขาดหาย แต่เราอาจมีสิ่งทดแทนได้เช่นกัน เพศใดเพศหนึ่ง หรือคนใดคนหนึ่งไม่สามารถทำให้เราเจริญงอกงามขึ้นมาได้ เพราะเขาไม่ใช่ปุ๋ยที่ดี ตัวเราเองต่างหากที่เป็นปุ๋ยให้ตัวเราเอง